สวัสดีครับ ผมณัชพล โอภาสประภัยครับ ชื่อเล่นชื่อบี อายุ สิบแปด ปีครับ แล้วก็ผมเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ก่อนที่จะไปเรียนต่อที่จีนครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับผม ปลื้มนะครับอ่าชื่อจริงชื่อธวัชป้องแก้วนะครับคนที่นู่นเรียกผมว่าเจสันครับผม ผมจบจากโรงเรียนอ่าอัสสัมชัญธนบุรีเหมือนกันครับผมแล้วไปต่อที่นู่นอ่าที่โรงเรียนช่างไห่โกแอปเปิลครับผมแล้วจบที่นู่นแล้วไปต่อที่ อ่าอู่ฮั่นต้าเฉวยนะครับผม ปัจจุบันอายุสิบแปดปีครับผม
ก็ของผมคือผมจบม สองจากที่อัสสัม แล้วก็ไปต่อที่ซ่างไห่โกแอปเปิลเลย แล้วก็เรียนก็เรียนจนจบม หกเลยครับตอนสองปีสุดท้ายผมก็เรียนออนไลน์เพราะว่าติดโควิดเหมือนกัน อ่ะแล้วปื้มล่ะ
ส่วนผมอ่าผมจบมสามที่อัสสัมแล้วก็ไปต่อที่จีนเลยครับคือสอบเสร็จก็ไปต่อเลยแล้วก็ ผมผมจบ ผมไปต่อที่นู่นตอนประมาณมสามเทอมสองครับเพราะว่าที่นู่นเขาเรียนช้ากว่าเราหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเทอมครับผม แล้วก็ผมก็จบม หก ที่โรงเรียนนั้นเลยแต่ผมก็เรียนออนไลน์สองปีเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผม ทำให้ผมกลับจีนไม่ได้
ก็ เอ่อส่วนตัวระบบเนี่ยมันจะเป็นระบบเรียกว่าระบบอินเตอร์ครับ แล้วก็แยกย่อยลงไปเนี่ยเป็นแผนกเรียกว่า Mandarin Center มันเป็นแผนกให้สำหรับเด็กต่างชาติที่ต้องการที่จะ เรียนภาษาจีนเพื่อเตรียมเข้ามหาลัยในจีนครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของแผนกนั้นเลย ส่วนเอ่อคุณครูที่สอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีน ครับผม
โอเคก็อย่างที่บีมพูดไปนะครับก็คุณครูเนี่ย ส่วนมากเป็นคนจีนแต่ ที่พูดว่าระบบอินเตอร์เนี่ยต้องพูดว่า มันคล้ายกับระบบ bilingual ของบ้านเรามากกว่าคือที่บ้านเราก็จะพูดภาษาไทยกับภาษาอังกฤษปนกันใช่ไหมครับคืออธิบายภาษาอังกฤษอาจจะ อ่า explain ออกมาอาจจะแบบ explain ออกมาเป็นภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ที่นู่นก็เหมือนกันครับคือ ประมาณว่าเขาเน้นอังกฤษเป็นหลักก่อนแล้วก็ถ้าเด็กไม่เข้าใจเขาก็จะใช้ภาษาจีนในการอธิบายครับเพราะว่า เด็กในห้องเด็กในห้องเรียนเราก็บางคนอาจจะไม่ได้ภาษาอังกฤษเยอะแต่ละอาจจะได้ภาษาอังกฤษอาอาจจะได้ภาษาจีนเยอะมากกว่า ก็เลย ทำให้ระบบนี้มีความอ่า effective กับพวกเรามากเลยครับ
คือ ตัวแผนกอะครับ เขาจะให้เราเรียนกับคนต่างชาติอยู่แล้ว ทีเนี้ยต่างชาติอะก็คือเราจะนับตามพาสปอร์ตคือบางครั้งเราอาจจะเจอเป็นคนจีนที่ถือพาสปอร์ตของต่างประเทศ ก็ก็มาได้เหมือนกันแต่สำหรับผมที่ผมเคยไปเจออะ คือเป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยครับส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างชาติจริงๆมาเรียน
สำหรับผมนะก็อย่างที่บีมพูดไปตอนที่ผมไปที่นู่นครั้งแรกนะครับผม ผมเข้าไปในห้องครั้งแรกแล้วผมก็เห็นว่าคนต่างชาติแบบพวกฝรั่งแบบหัวสีทองอะไรอย่างเงี้ยพูดพูดภาษาจีนอย่างเดียวแล้วผมไม่รู้โรงเรียนอื่นเป็นยังไงครับแต่โรงเรียนผมนี่พูดภาษาจีนผมก็ เก่งเก่งกว่าคนจีนเลยดีกว่าครับ
ก็ในห้องจะมีอยู่ประมาณสิบห้าคนครับ แล้วก็เอ่อคนส่วนใหญ่อะ ผมคิดว่ามันเอนไปทางเกาหลี แต่ว่าพวกโซนเอ่ออเมริกามีบ้าง รัสเซีย มีน้อยแต่ว่าเห็นสม่ำเสมอครับมีเข้ามาใหม่ เรื่อยๆครับ
น้องบีมต่อเลย
ก็ ตัว ตัววิชาก็จะมีจีน คณิตอังกฤษ เคมีฟิสิกส์ เอ่อชีวะอันนี้ปลื้มไปขอก็เลยได้มา แล้วก็วิชาพละ ในวันหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนกัน แปดคาบก็คือสี่ตอนเช้าแล้วก็สี่ตอนบ่าย เสร็จแล้วเอ่อตอนเย็นถึงตอนกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นการเรียนด้วยตัวเองซึ่งก็เหมือนกับเป็นเวลาทำการบ้านเขาจะกำหนดไว้ให้สำหรับ คนที่อยู่หอในหรือ คนที่เลือกที่จะอยู่ สำหรับผมผมว่าเนื้อหาการเรียนไม่ได้หนักมากครับ อ่ะเพิ่ม
คือ
อ่า
คือวันจันทร์เนี่ยเราจะมีการเรียนคลับแล้ววันศุกร์คือเราเรียนครึ่งวัน
อือฮึ
วันจันทร์เนี่ยการเลือกคลับเนี่ยคือเขาจะให้เลือกตั้งแต่เทอมแรกๆเลยครับก็คือเทอมหนึ่ง เทอมหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เราไปที่เวที ceremony ครับผมอ่าแล้วก็ เราก็จะเขาก็จะมีการแบบโปรโมทคลับให้คลับไปทำการแสดงบนเวทีว่า เนี่ยโปรโมทว่าคลับตัวเองเนี่ยมีดีอะไรบ้าง ก็จะมีคลับโปรที่โปรโมทก็มีมวยไทย มีจูโดมีอ่าฟันดาบอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ฟุตบอลมีหมดครับ ฟุตบอลแบดมินตันบาสเกตบอล แล้วก็พวกคลับที่เกี่ยวกับพวกงาน art ก็มีครับก็คืออ่าแฟชั่นแอนด์ดีไซน์ตัดผ้าเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ก็งาน art จ๋าแบบวาดรูปเหมือนหรือว่า ดีไซน์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเหมือนกันครับผมส่วนผม ตัวผมนั้นก็ตอนสมัยนั้นผมไม่มีคลับอยู่ครับเพราะว่า อ่า ผมอยู่ผมอยู่คลับที่ว่าทำการบ้านแบบเพราะว่าผมต้องการให้ตัวเองแบบได้ภาษาจีนเพิ่มขึ้นผมเลยไปขอให้อาจารย์ อ่าให้ผมแบบไม่อยู่ในคลับขอแบบใช้เวลาคลับเนี้ยในการติวจีนได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อาจารย์เขาก็ให้ครับผม
ก็ พัฒนาขึ้นครับ มันเพราะว่าเออผมตอนผมไปเรียนอะพื้นฐานผมก็ได้ไม่แม่นขนาดนั้น แล้วหลังจากที่ผมเรียนมาสี่ปี ก็สอบวัดระดับครั้งล่าสุดไปก็เป็น เอช เอส เค ห้า คะแนนสองร้อยสี่สิบครับ
ผมก็ อ่าสอบวัดระดับผมเรียนอยู่ที่นู่นเหมือนกันผมก็สอบเหมือนกันผมได้ เอช เอส เค สี่ แต่ไอ เอช เอส เค สี่ เนี่ยผมอะได้ตอนประมาณอยู่ที่นู่นผมน่าจะเรียนเทอมที่สองของที่นู่นแล้วครับก็คือผมอยู่ม .สี่ เทอมแรกแล้วผมก็สอบ เอช เอส เค สี่ ผมเรียนไป เอช เอส เค สี่ ไปแค่ครึ่งเล่มเพราะว่าผมเริ่มจาก เอช เอส เค สองตั้งแต่เทอมแรกอะแล้วผมก็มาสาม สี่เลยในเทอมในเทอมต่อไป แต่ เอช เค สี่ เนี่ยผมอะคิดว่าผมไปอยู่ที่นู่นอะ คือมันไม่ต้อง force ตัวเองให้แบบเราต้องเรียน เอช เค สี่ ให้ได้อย่างเงี้ยครับคือเราแบบแค่ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นแล้วมันก็เป็นเองเลยครับคือผมอะส่วนตัวผมแล้ว เอช เอส เค ของผมอะคือผมอะไม่ได้เป็นภาษาจีนนะผมเรียนหลักสูตรเร่งรัดมาอะผมแค่รู้ว่าแบบ อ่าคำว่ากินคำว่านอนดูแค่นั้นเองครับแบบนับเลขหนึ่งถึงสิบแค่นี้จริงๆแต่ผมพอผมไปอยู่ที่นู่นอะมันทำให้ผมแบบ มีการ เรียนรู้ที่ไวขึ้นเพราะว่าผมใช้ทุกวันไงแล้วผมก็ได้ฟังทุกวันแล้วอยู่ๆมันก็เป็นเองเลยครับ
ก็ ส่วนตัวผมเรียนกับครูต่างชาติครับทีเนี้ยถ้าเราเอ่อส่วนเรื่องการสอบวัดระดับอะ ผมยังแนะนำว่าก็ เอ่ออาจจะไปหาติวเตอร์ไปเก็งข้อสอบ ก่อนที่เราจะไปสอบจริงๆผมมีไปสอบวัดระดับครับแล้วก็ที่สอบได้มาก็เป็น ไอ เอล เจ็ด
ตัวผมได้ ไอ เอล ส์ หกจุดห้าครับผมผมสอบสองรอบนะครับ
คือเอ่อการเดินทางสะดวกครับเพราะมีรถไฟใต้ดินถูกเร็ว ที่ทางก็สะอาดไม่เหมือนกับภาพที่คนในอดีตคิดกับเมืองจีนครับผมเชื่อว่าทุกคนที่อยากไปอ่ะจะปรับตัวได้ง่ายๆ ส่วนเรื่องการผจญภัยอ่ะจริงๆผมแอบเสียใจ ที่ตัวเองไม่ได้เที่ยวเยอะขนาดนั้นแต่กลับไปครั้งนี้ก็จะไปเที่ยวครับ
ส่วนตัวผม ก็เคยไปเที่ยวในทางไทยเหมือนกันผมเคยไปเดินกับรุ่นพี่ที่โรงเรียนครับก็ผมก็นัดกับเขาว่าจะไปที่ ที่หนึ่งครับเขาที่ที่นั้นชื่อหลอดซีเหมินครับมันจะเป็นที่ขายของ อ่าพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากไปดูเนาะแบบพวกของญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ผมก็เดินไปใช่ไหมครับแล้วก็ ผมก็ผมก็นั่งรถไฟมาแล้วเขาก็ดู จี พี เอส ว่าเขาจะลงตรงนี้แล้วก็จะเดินไปเพราะมันใกล้มากปรากฏว่าผมอะลงลงพร้อมที่เดียวกับเขาใช่ไหมครับแล้วก็เขาพอผมเดินไปประมาณสักสิบนาทีอะ มันไม่ถึงสักทีอะผมก็เลยบอกเขาว่าพี่ครับ อ่าเหล่าซีเหมือนเนี่ยใกล้ถึงยังครับเขาบอกว่า เอ่อใกล้ถึงแล้วน้อง รอนิดนึงนะน้อง ผมก็เดินเดินไปต่อไปอีกสิบนาทีครับผมก็ถาม ถึงยังครับพี่ ใกล้ถึงแล้วน้องแต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมเดินผ่านป้ายรถไฟมาประมาณเอ่อ นั่นน่ะสองป้ายนะฮะกว่าจะเดินถึงนี่ผมเดินจาก อ่าสถานีแรกบ่ายสองผมอยู่อีกสถานีสถานีหนึ่งน่าจะประมาณบ่ายสามครับเดินไปชั่วโมงหนึ่งแต่เขาบอกใกล้ใกล้มากฮะผมแบบผมรู้สึกว่าวันนั้นน่ะผมน่าจะเดินประมาณสิบกิโลได้มั้งครับ ผมเดินไปกลับแล้วก็เดินแบกของขึ้นรถไฟกลับไปกับที่ผม ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่ผมเอ่อ ไปประจนภัยในช่างไห่กับรุ่นพี่ของผมครับผม น้องบีมไม่มีอะไรจะเสริมหน่อยเหรอนะเคยไปเที่ยวอยู่นี่
ก็ ถ้าเป็นเรื่องประสบการณ์ก็ ผมก็ไปเที่ยวตามแลนด์มาร์คครับก็ถ้าถ้าใครอยากจะไปอ่ะก็ลองไป เอ่อสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับมันเป็นหน้าตาเหมือนเป็นแบบ ผมเห็นแล้วผมนึกถึงแบบพวกโรงงานหรือเป็นพิพิธภัณฑ์ พวกนั้นเลยเข้าไปก็บรรยากาศดีครับ